สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของการอ่านไพ่ให้กำลังใจ ให้มีแรงกาย มีแรงใจพร้อมเดินบนเส้นทางชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของ Aunty ด้วยนะคะ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้คือ สารจากจักรวาลจะสื่อสารอะไรให้กับพวกคุณนะคะ มีสารบางอย่างจากจักรวาลต้องการจะสื่อสารกับพวกคุณนะคะ จะใช้ไพ่สามสำรับนี้ในการทำนายนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมด ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง รับฟังรับชมนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาขอดูพลังงานของพวกคุณที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าได้พบได้เจอกับเหตุการณ์อะไรมาบ้างก่อนหน้านี้แล้วนะ จักรวาลถึงอยากจะส่งสารอะไรบางอย่างให้กับคุณ คุณได้เจออะไรมาบ้างก่อนหน้านี้ เหตุการณ์อะไรเอ่ยที่ทำให้จักรวาลอยากจะสื่อสารให้กับคุณทราบในวันนี้นะคะ ใบที่หนึ่ง เจ็ดถ้วย ใบที่สอง ราชินีไม้เท้า ใบที่สาม The Hermit มีคนเป็นครูอยู่ด้วยเนาะ คนเป็นครู คนเก่ง มีความรู้ นักธุรกิจที่เฝ้ามอง ผลงานเฝ้ามอง ผลลัพธ์เฝ้ามอง กิจการความก้าวหน้าของตัวเองอยู่ และสาวที่มีความฉลาด ลึกลับแต่มีเสน่ห์ มีความฉลาดลึกลับแต่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ บางคนมีโครงการโปรเจกต์คิดมากมายเลย หลายโครงการเลยค่ะ ก็ยังรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาโครงการไหนทำดี เป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ มีความฉลาด เป็นคนเก่งในการทำงานมากๆเลย สู้งานทุกอย่าง ผ่านงานมาเยอะและเยอะมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ อ๋อ ใจเย็นพอกันเลยค่ะ High Priestess กับ Hermit นี่ใจเย็นทั้งคู่เลย ใจเย็นใจบุญ มีความรู้ เป็นครูได้ เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นผู้ให้ความรู้ผู้อื่น เป็นคนเก่ง มีความสามารถมากๆเลยนะคะ พวกคุณน่ะ แล้วก็ยังจะมีนักธุรกิจเข้ามาด้วย เฝ้ารอคอยผลลัพธ์จากการที่ตัวเองลงธุรกิจลงไป ผลกำไร เฝ้ามองดูอย่างใจเย็น อย่างรอคอย อย่างมีความหวัง พวกคุณพลังงานดีกันมากๆเลย คนเก่ง ผู้รู้ ผู้มีความสามารถ นักธุรกิจที่มีหัวการค้า ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะ ว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรของคุณ ตอนนี้ว่า จักรวาลอยากจะสื่อสารข้อความอะไรมาถึงคุณนะ ด้วยไพ่ไปชุดสำหรับนี้นะคะ คนเก่งอย่างพวกคุณ จะมีเรื่องอะไรให้จักรวาลอยากจะบอกคุณในตอนนี้กันนะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกัน คนเก่ง คนมีความสุข คนมีความสามารถ คนขยัน คนขยันทำงาน ห้าไม้เท้า สิบถ้วย ว้าว ความสุขนี่เอง อ่า จักรวาลบอกว่าถึงเวลาแล้ว จากผลจากการที่คุณกระทำความดีมา ขยันทำงานมา โอ้ เป็นราชินีไม้เท้าไปเลยค่ะ นั่งแท่นไปเลย ผู้เก่งกาจ ผู้มีความสามารถ ภายใต้สำรับ The World มีใครจะได้ไปต่างประเทศคะเนี่ย ต้องมีใครสักคนได้ไปต่างประเทศแน่ๆเลย พลังงานของคนที่จะไปเดินทางไปต่างประเทศ อ่า จากไพ่ The World เนี่ย มีการติดต่อสื่อสาร หรือไม่ก็ต้องทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ อืม จักรวาลบอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะ เลิก เลิกคิดขัดแย้งในตัวเองได้แล้ว จักรวาลบอก เลิกคิดขัดแย้งในตัวเองได้แล้ว เลือกได้แล้วโปรเจกต์ที่คุณอยากจะเลือกอะจากตัวตนของคุณน่ะ โปรเจกต์เยอะแยะเลย เลือกไม่ถูก เลือกได้แล้ว คุณ คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณจะต้องเลือกอันไหน คุณเลือกที่จะต้องทำอะไร หรือมีโครงการอะไร หรือมีสิ่งอะไรที่คุณจะต้องทำ คุณเลือกได้แล้ว เลือกได้แล้ว แล้วมันจะพบความสุขเลย คุณรู้อยู่แล้วล่ะ เนี่ย คุณรู้แน่นอนว่า คุณจะต้องเลือกอะไร เพราะว่าคุณเป็นราชินีไม้เท้า ผู้เก่งรอบด้านในเรื่องของการงาน คุณผ่านงานเยอะ จนมีความรอบคอบ มีการวางแผน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะคิดก่อนทำเสมอ คุณเป็นคนที่สุขุม สุขุมนุ่มลึก ฉลาด ฉลาดมากๆ โปรเจกต์อะไรที่มันจะติดต่อกับการต่างประเทศ เลือกโปรเจกต์นั้นเลยค่ะ รับรองไปได้แน่นอน มาดูต่อกันนะว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรคุณอีก คนเก่งอย่างคุณเนี่ย ใครที่วีซ่ายังไม่ผ่าน เตรียมตัวจะไปต่างประเทศก็จะผ่านในเร็วๆนี้นะ วีซ่านะจะออกแล้วล่ะ ใกล้แล้วค่ะ คุณจะได้ไปแน่ๆต่างประเทศอะ ไม่รู้จะไปเที่ยวหรือจะไปทำงาน คุณก็จะได้ไป นี่ไงคะ มีคนช่วยเหลือแน่นอน มีคนให้ความช่วยเหลืออยู่ ยังไงก็ได้ไป เลิกคิดค่ะ เลิกคิดสักทีเนี่ย คิดคิดคิด ทะเลาะกับตัวเองอยู่เนี่ย ทะเลาะทุกวันเลย คิดไม่ออก อืม ค่อยๆคิด เห็นไหม เงินค่ะ เก้าเหรียญเงินรอคุณอยู่ พร้อมสู้ไปเลย ไปเลยค่ะ ใครจะไปต่างประเทศก็ไปเลย อืม ไปได้เลยค่ะ คุณจะได้รับความร่วมมือจากใครบางคน ที่จะทำให้คุณเดินทางไปได้อย่างแน่นอน มีคนช่วยเหลือหรือ หรือไม่บางทีก็จะมีคนรอคุณอยู่ที่นู่น หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณนั่นแหละ รอคุณอยู่ที่นู่น คุณกำลังจะเดินทางไปหาคู่ จักรวาลอาจจะบอก บอกว่าคุณกำลังจะพบคู่ คู่ของคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศ ให้คุณใช้สติ ทำสมาธิในการที่จะทำงานใดๆ คิดไตร่ตรองดีๆ แล้วเลือกมันออกมาเลิกที่จะทะเลาะตัวเองทักที ทะเลาะกันมานานแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเลิกทะเลาะได้แล้ว ความสุขมันมันรอคุณอยู่นะคะ รอคุณอยู่ ไม่ใช่แต่ความสุขนะ เงินด้วย เงิน เงิน เอาไหมคะ เอาไหมเนี่ย มีความสุขมาก สู้ไปเลยค่ะ คุณฟันฝ่าได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวเลย โปรเจกต์เนี้ย โปรเจกต์อันเนี้ยของคุณน่ะ ได้แน่ๆ นอกจากจะได้โปรเจกต์แล้วบางทีคุณจะได้รับ ได้เนื้อคู่ด้วย มีคู่แน่ๆ อาจจะไปเจอเนื้อคู่กันที่ต่างประเทศก็ได้นะ โอ้ น่าสนใจ จักรวาลบอกว่า ให้ตั้งสติ คิดไตร่ตรองดีๆ เลือกงานที่จะทำให้คุณสามารถจะติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือการที่คุณจะไปต่างประเทศก็ได้ ถึงเวลาแล้ว คุณไม่ต้องลังเล ไม่ต้องกังวลใจใดๆเลย คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนเก่งมาก เก่งในด้านทำงาน มีความสามารถ มีทุกอย่างเลย คุณเป็นคนรอบคอบ ฝ่าฟันไปเถอะค่ะ ไม่ต้องกลัวคุณชนะแน่ๆ คุณสามารถจะชนะได้ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องกลัวเลย เงินรอคุณอยู่นะ เยอะด้วย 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 เอาค่ะ มาให้ไฟไพ่นางฟ้า อ่ะไฟอีกแล้ว จะไฟไปไหนเนี่ย <laughs> Aunty ก็พูดลิ้นพันกันตลอดเลยเนาะ โอ้ มาค่ะ มาให้ไพ่ใบนี้แนะนำว่า คุณจะทำอย่างไรดี จะเป็นยังไง ให้ให้นางฟ้าแนะนำหน่อยนะ อืม จักรวาลบอกให้เดินหน้ามุ่งไปเลย ค่ะ เนี่ย ใน ในอีกไม่กี่อาทิตย์เลย within the next few weeks ในเวลานี้ใกล้ๆนี้เลย เห็นไหม ให้ฟังจิตของคุณภายในของคุณ ว่าเขาบอกอะไรคุณ ให้ฟังค่ะ ฟังเสียงจากข้างใน อาทิตย์ไม่เกินเดือน จะมีทรายบอกมา จะมีสัญญาณบ่งบอกมาว่า คุณทำสิ่งนั้นเถอะค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ